หลังจากเลิกงานก็ ขับรถ มาแวะ ดู นาสักหน่อยนะครับผม ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ ยังไม่ถึงนาครับ อันนี้เป็นคลองที่ติดกับนานะครับ คลองข้างทาง ครับน้ำเต็มคลองเลยนะครับผม ทางค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ไปได้นะครับผม อ่าในที่สุดก็มาถึงที่นาแล้วนะครับผม แปลงนี้หว่านเมื่อวันที่ ยี่สิบพฤษภานะครับผม หยุดดูสักหน่อยครับถ่ายดูสักหน่อย อพอจอดรถก็เดินเข้ามาในป่านะครับ
บ่ได้มาย่างเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง
ไม่ได้มาหาเห็ดนะครับผม <laughs> ดูสิมีอะไรให้ดูบ้าง มีแต่ต้นไม้ข้างทางนะครับอ่า ก้มหน่อยอ่ะดูถ่ายดูทุ่งนาสักหน่อย โอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับผมเขียวใช้ได้ครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับผมนี่ครับน้ำก็มีนะครับ ดูเขียวกลัวข้าวจะเป็นโรคมากเลยดูใบอ่อนมัน อืมน้ำมีนะฮะ ครับพี่น้อง ดูสิครับ อ่า ถ่ายดูบรรยากาศนะหอยก็ตายนะครับ
อ่าบนสากมาพี่น้อง
หอยขึ้นมาตายน้ำเต็มเลยครับผม
นี่มีเขาอยู่นะครับผม
โอเคนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรครับให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ